วันนี้ก็นะครับมาตามต่อพ่อเสียดายเนาะพ่อเนาะ
เสียดายครับโอ้
อาจารย์ออสท่านเสียดายมากๆเลย433ตรงแห้งเนาะ โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ บ่คิดว่าจะไปทางต่างประเทศ
มันคิดว่าจะไปต่างประเทศเลยว่ะ
3 ตัวตรงๆ
แต่ขยับไปแต่33เดี๋ยว33นี่จะไหนว่าบ่ออกบ่เบิ้ลแท้ จังไหนก็เป็น38แท้3ตัวนึงมันแท้8แท้ว่าซั่นเนาะ
ครับ พ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องดุ๊กดิ๊กสวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็นะครับมาตามต่อพ่อเสียดายเนาะพ่อเนาะ
เสียดายครับโอ้
อาจารย์ออสท่านเสียดายมากๆเลย 433ตรงแห้งเนาะ
เรื่องสาม ดูได้หมด
โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
โอ้
บ่คิดว่าจะไปทางต่างประเทศ
มันคิดว่าจะไปต่างประเทศเลยว่ะ
3 ตัวตรงๆ
แต่ขยับไปแต่33เดี๋ยว33นี่จะไหนว่าบ่ออกบ่เบิ้ลแท้ จังไหนก็เป็น38แท้3ตัวนึงมันแท้8แท้ว่าซั่นเนาะ
ครับ
ใส่3 83ซื้อบอกกลับอีกเลข83ตัวเดียวโคโล เลยออกมา38ทุกห้องให้กันยาก
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
เสียดายกันอีก
บ่เป็นหยังเดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นกันไหม
มันนี่เอ้าว่ากันไหม
อ่ะ
มันมีของยังลอกนี่แล้วก็ถ้าเบิ่งสรุปไว้โค้งสุดท้ายเฮาอีกเทื่อนึงก็ได้
แน่นนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามพ่ออีกรอบนึง
แต่ว่า เอาหมวดนี่เป็นนี่ ให้เป็นแนวทางไปอันไหนเขาหันพระ
ไปลูกไป น้องดุ๊กดิ๊กกำลังกินขนมนะครับท่านผู้ชมกำลังซนเลยนะครับ
ทำพิธีให้เขา
นะครับงวดนี้มาตามต่อนะครับน่าเสียดายนะครับท่านผู้ชม3 ตัวตรงๆนะครับ3 ตัวตรงๆ433นะครับไปต่างประเทศนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้มาลุ้นกันใหม่นะครับกับกุมารทองน้องดุ๊กดิ๊ก นะครับ วันนี้ก็จะเข้าฌานสมาธินะครับกับอาจารย์ออสนะครับ
เหรียญอย่างนี้
วันนี้จะได้เลขตัวไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ
เดี๋ยวทำพิธีเปิดให้เขา เพราะว่าเขายังเล็กอยู่เขายังทำพิธีเปิดเองไม่ได้ เราต้องทำพิธีเปิดให้เขา เราทำพิธีเปิดให้เขาแล้วให้เขาเข้าเองเขานั่งเอง ไหว้พระ เอาไว้ดี อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุสาธุ ยกไอ้นั่นขึ้น ยกไข่ขึ้นเลย ทำพิธีขอเลยบาดนี้ <coughs> เอา ตั้งจิตอธิษฐานเอาดีๆนะ ให้ได้สามตัวตรงๆ สาธุภริตวานเมตังสมิตาปะทันตาอวิชิตากิตาปริตังหนันโต สาธุสขเขกาเมจรุเปสริสิขรตเตจันตาริเชวิมาเน วิเปราเทจะคาเมตโรนะคาเนจวาตุเชเต โอมายยันตุเทวชรธราวิสเมยถาคันพันธนาคา อิทันตาสันติเตยังวิวรจนังสาภาโวเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรอายมทันตาธรรมสวนกโร อายมทันตาสาธุเด้อเทวบุตรเทวดา มีคนปกปักรักษาที่ผมยมราชคุณครูบาอาจารย์นิมนต์ ส่งเสริมซอยลูกซอยหลานลูกหลานที่ได้มาทำพิธีขอเลขน้ำกุมาร ขอให้คุณครูบาอาจารย์จงเปิดทางให้กุมารเขามาบอกสามตัวตรงๆในหมวด และที่หนึ่งท่านว่านี่ สาธุเด้อขอให้เป็นจริงคุณครูบาอาจารย์ใจดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุวันทิตวะอาจาริยังภวะคราคัจฉามิสัพพธรรมาปัสสิทธิเมสัพพะอันตรายวีนาสันติสัพพสิทธิภวันตุเมเอหิคทังปิยังกโยทิสปาโมขังอาจาริยังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะนามาสิตวาอิสิสิทธิโรกนาถังอนุตตรังอิสิจพันธนังสัตตาอหังวันทามิตังอิสิสิทธิเวสมะอาอุอธิกมุรังกวิเทวานามาหาสตาอุอุอะอะมะมะมันตาอุสาอาวามาหามันตามาอาอุโตปัจเจยยังอังการาเสวราชิโนตารินิอัคคลานิชาตานิ อุนาโรมาปันนาชายะเตนะโมพุทธายาสัพถุโนพุทโธการปิถุนาทังอุปนานาปมาสัพปตินามาธิกัมเปสวะคโต ปัจจปทุมังทิสวานาโมพุทธายาวันทานังสิโรมิพุทธเทวันจานาราเตภมเทวตาหัตถยัง นารยกันเจวะสัพพกัมมาปะสิทธิเมพุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าแล้วซึ่งพระพุทธคุณัง ธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าแล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์คุณพระฤาษีนารอคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีปรยโคคุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกาตปะคุณพระฤาษีกายโพ คุณพระฤาษีทัศนมงคลทั้งพระเพชรรู้กันและนักศิษย์วิทยาอีกทั้งพระธรณีนางพระคงคาพระเพลิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงมาประสิทธิ์พระพรชัยแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั่วผืนผัทภีอนพระฤาษีทั้ง108ตนมาดานตนด้วยสัพพพิษและวิทยาพระครูพาพระครูเทาครูพักและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิดอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่ณเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมป่าขอเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระกาศเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดภูมิใดภายใดจะได้เบียดเบียนมีทายจะได้ประมาทพลาดพลังขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังพระฤาษีทั้ง108ตนเดชะครูบาทิยาเลือดลำคุณครูอยู่ในธรรมจงช่วยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์องคุรุเทวนามามิข้าพเจ้าขอยอก่อนทุรี โดยยินดีเคารพคำนับนบผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าและปัจจุบันครูเล็กและครูยันครูวันและครูยาครูตำราครูตำราครูเหตุมงคลคาถาครูนโมกขอและกอกาครูอักขระของไทยจนจบหมวดที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาที่ยานทั้งหลายนั้นอัญเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานที่อันเป็นมงคลที่นี้ด้วยเถิดสาธุสาธุอุกาสาอุกาสาข้าพเจ้าจะขอดวงแก้วดวงดีดวงปิติดวงพิเศษนำครูบาอาจารย์นำองค์สัมมาสัมปัญญูโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้าพร้อมข้าพเจ้า ขอไหว้พระยาอินทร์พระยาพรหมทุกๆองค์ทุกตนขอให้มานิยมสมบูรณ์ให้แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุเด้อครูบาอาจารย์ลูกหลานมนต์ผู้พ่ายถวายขันธ์ขันแปด พร้อมปัจจัย12 บาท มีผ้าขาววาหนึ่ง ลูกหลานที่ได้ทำการขอโชคขอลาภนำกุมาร ไข่ที่อยู่ในนี้หรือทั้งกุมารทองอยู่ในนี้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ขอให้คุณครูบาอาจารย์จงเปิดทางเปิดหูเปิดตาให้กุมารน้อยมาบอกเลขบอกเบอร์บอกโชคบอกลาภประทานให้ลูกให้หลาน สาธุเด้อขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาครูบาอาจารย์สาธุวางลงลูก อ้าวสวดให้ได้สามจบนะอย่างที่ไล่ เดี๋ยวเข้ามาอีกเอาตรงๆสวด ถ้าสวดเราก็เป่าลมไปใส่ขันเด้อ นั่นละวานะโมสามจบเราก็สวดคาถา เอา นั่งสมาธิเอาดีๆ เดินเข้ามา เนี่ยคุณวันใครอยู่ข้างหลัง
อืม
นั่นแหละเขาอยู่ห่าง
ครับ
กุมารไข่เอ้ย บอกน้อง บอกสามตัวเป็นแมนเด้อ
ครับพ่อ
เครื่องบดก่อน ปิดไฟก่อน เปิดไฟข้างนอกเนาะเอาปิดไฟก่อนตัวนี้เนาะ
แต่ว่าบ่เห็นเลยพ่อ
เห็นบ่
บ่เห็นครับ
ไม่ค่อยดี
แม่นไปเปิดไฟเดี๋ยวได้
เปิดไฟมันสิทางเขาอยู่คือเนาะ
ครับบ่เป็นหยังเนาะ ทำสมาธิดีๆเด้อน้องลูกเด็ก กุมารทองขอ3ตัวตรงๆ เอาแม่ต้องปิดไฟมัน
เออเดี๋ยวเอา เขาก็มี ที่เรียกหรือว่ามันจะดี เดี๋ยวไปห้องเป็นสามตัวตรงก็เดี๋ยวไปเรื่อย ไปทำบุญมา ไม่ใช่อะไร นอนอยู่นี่เด้อกุมารเอ้ย
ไปต่างประเทศหวยรัฐบาลไทย เลขตามสถานร่วม รัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทย
ขึ้นมาเลยคือ บารมีของมัน มีโอกาสเพื่อเป็น มันเกิดมากอะไร ความสิ่งเฉย มัน เอาสิ่งนั้นก่อน เป็น มันเป็น สมาธิให้ได้แน่นๆหายใจเข้าออกลึกๆพุทโธพุทโธยาวๆออกไปเด้อกุมารไข่เอ้ยบอกพ่อให้ตรงๆเด้อลูก
แม่นๆเด้อ
เอาให้แม่นๆเด้อเอาให้นิ่งๆแม่นๆจับให้อยู่
สิได้มีเงินซื้อน้ำแดงตัว
สิได้มีเงินซื้อน้ำหวานน้ำแดงให้อยู่ให้กินเด้อ
ของเด็กก็สิได้กันเนาะ
กุมารไข่ก็ดีกุมารทองก็ดีมาให้เบิด เดินมาให้เบิดสุผู้สุคนได้มาซอยกันบอกเบิ่ง
280
บอกอีกเบิ่งดู
280
กุมารทองกุมารไข่
ถามว่า
กุมารไข่
กุมารไข่จะตั๋วพ่อนะ ไปต่างประเทศหรืออยู่ในไทย
อยู่ในไทย
อยู่ในไทย
โอ้วันนี้อยู่ไทยท่านผู้ชมเอ้ยเป็นบุญ มาแต่บ่กุมารไข่
เอา
แท้
ให้ชัดเจนเด้อ อย่าตั๋วเขานะ ตั๋ว FC บ่ได้เด้อลูก ตั๋ว FC เขาบ่ได้เด้เขามีใจศรัทธาเขามีอันนี้เขาคงยังมาหาเด้ กุมารใครอยากได้หยัง
น้ำแดงกับของเล่น
ของเล่นของเล่นเสียหยัง เดี๋ยวเสียบอกให้ FC เขาซื้อของเล่นมาให้ ขอให้มันถูก
กินอันนี้บ่
เอากินน้ำแดงมึงดูลูก กินน้ำแดงนะ กินน้ำแดงเลย
ของเล่นอยากได้หยังลูก
อยากได้รถ
รถจั่งใด
รถดำกับรถแมคโคร
รถดำกับรถแมคโคร
บอกให้ตรงแท้นะ
ต้องถูกนะถ้าว่าถูกบ่ได้นะ
อย่าตั๋วแม่เด้อ
พวก FC เขามาเบิ่งเขามาหลายแท้เด้มื้อนี้ อย่าตั๋วเขานะ
แม่นแท้ตัวเนาะ
แม่นแท้บ่
แท้
แท้นะ
ของไทยเนาะ
เอาแต่ว่าจังซั่นขอร่างให้น้องคืนมานี่ ยืนถอย ซ่องเลยสิ ลาพระดิ ลาพระครับลาพระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวันตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
เสสังเพิ่นซะนั่นเสสังก่อนนั่น นั่นเสสังก่อนนั่น
สีสังมังคลายาจา
นะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้ยินชัดนะครับ
นั่งเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นหันหน้าไปหาเพิ่นเพิ่น
ทางช่องจะไม่เขียนตัวเลขนะครับเพราะว่ากุมารบอกแล้วก็คือบอกนะครับฟังชัดๆในคลิปเลยก็คือ280นะครับท่านผู้ชมเอาแม่เอาเลขบัญชีของลูกดิ๊กมา กับเบอร์โทรอาจารย์ออสนะครับเพราะว่า
หัน หันหน้าไปหาเพิ่น
FC นะครับหลายๆท่านก็มีโชคนะครับงวดที่แล้วก็คือกุมารทองน้องดุ๊กดิ๊กให้ไป433นะครับก็ไปต่างประเทศมี FC หลายท่านได้โชคแต่ว่าวันนี้นะครับก็ จะลงเป็นเลขบัญชีนะครับ ของอาจารย์ออสนะครับ แล้วก็เบอร์โทรด้วยเผื่อ FC นะครับ อยากจะช่วยค่าขนมนะครับ กับน้องดุ๊กดิ๊กนะครับพอได้ไปโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามศรัทธานะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 0930878879 นะครับ ส่วนหมายเลขบัญชีธนาคารก็คือออสสารางามนะครับ 02014113462 5นะครับ เป็นของธนาคารออมสินนะครับท่านผู้ชมนะครับ ฟังชัดๆ ฟังดีๆนะครับกุมารทองไอ้ไข่น้องดุ๊กดิ๊กนะครับ เผยตัวเลขแล้ว 3 ตัวตรงๆนะครับ แล้วก็เน้นย้ำไปที่ รัฐบาลไทยด้วยเนาะน้องพอเนาะ
ครับ
โอ้วันนี้ดีใจแต่ว่า งวดก่อนน่ะบ่ได้ถามกุมารทองเนาะว่าไปไทยหรือไปต่างประเทศ
เพื่อไทยไปทางเดียว
โอ้ยเสียดายไปต่างประเทศ 3 ตัวตรงๆเลย 433งวดนี้ของรัฐบาลไทยนะครับเผยตัวเลขชัดเจนแล้วนะครับ
สีน้ำตาล
ท่านผู้ชมนะครับ ตั้งใจฟังดีๆเพราะว่าเป็นเพชรนะครับกุมารทองบอกก็คือบอกเราจะไม่เขียนตัวเลขลงในกระดาษนะครับท่านผู้ชม โอเค
บ้านนี้ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
อาจารย์ออสแล้วก็น้องดุ๊กดิ๊กมากๆเลยนะครับ
ครับ
วันนี้มาเข้าฌานสมาธิแล้วก็
ตายเร็ว
ปล่อยแนวทางตัวเลขให้กับ FC นะครับถ้า FC มีโชคก็ติดต่อมาได้เลยเบอร์อาจารย์ออสแล้วก็เบอร์บัญชีธนาคารนะครับสำหรับ
ขอลาเพิ่นบัดนี้สาธุทุกคนทุกคน FC ทุกคนสาธุเด้อบัดนี้ขอให้โชคให้หมานสุขสุขคนสาธุ